เด้เขียดลงใหญ่นี่ อยู่พี้
มาพี้ พี้ นี่นะ
สองตัวใหญ่
นี่ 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 ไป มันสอดไปแล้ว มันสอดไปแล้วฮะ สอดไป
ว้าว
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันแม่นมันมีสองตัวบ่
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ สามสี่ตัว ลัดคนละตัว เอาตัวใหญ่นี่ เอาตัวใหญ่นี่
ตัวนั้นเลยลูก เอาไปให้น้าบ่าวพู้น
เอาจับ
ให้น้าบ่าวพู้นไป
ห้าโต บ่อนเดียว
หักอีหลี
บ่ สุดยอด
ห้าตัว เอ้ย คือข้ามไวใช่ไหม
มาลัด มาลัดเขียดใหญ่ตัวนี้นะ
มึงเด้อ
โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ พอดีพากันถมถ่านกับน้องไผ่กับน้องชายแล้ว มาหาอาหารแลงพี่น้องเอ้ย หาอาหารเมือไว้กิน ส่วนน้องไผ่กับน้องชายมาทางพี้ทางลุ่มพี่น้อง บ่อนขุดกะปูขุดหอยเลยพี่น้อง สิมาลองพากันงัดเบิ่งเขียด ว่าสิได้หรือบ่ได้กะไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง มีแนวฮองท้องแล้วพี่น้อง <laughs> ไปเก็บผักขี้เหล็กมาแล้วพี่น้อง เกียมไว้ ส่ำนี้ก็พออ่อมแล้วได้พี่น้อง ช่วงนี้นะผักขี้เหล็กเริ่มป่งแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แม่นฤดูกาลแบบว่าผักขี้เหล็กมันสิแซ่บเนาะพี่น้อง พอฝนยังบ่ทันห้ำพี่น้อง ถ้าถึกช่วงฝนห้ำ ฝนตกห้ำ ดอกมะม่วงตกห้ำ ไข่มดแดงคือเพิ่นว่าอะไรเนาะ มันก็ผักขี้เหล็กมันสิส้มเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ช่วงนี้ผักขี้เหล็กมันฝนบ่ทันห้ำ มันแซ่บช่วงนี้นะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็พอได้อ่อมแล้วพี่น้อง เฮือนสะแลมน้อยนะ เพื่อมาซ่อมเมื่อหยังกะพอได้ พอดีอ่อมกินแหละพี่น้อง เป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ลงมาหาเบิ่งเขียดเบิ่งหยังเล็กจักน้อย เพราะว่าน้องชายกับน้องไผ่เพิ่นไปก้านคืนนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินหั่นแหละ เขียดก็ได้ เฮ็ดเวียกถมถ่านถมหยังแล้วค่ำมาจิเพิ่นก็บ่ทันเมือกะหาก้านเขียดหาของอยู่ของกินเมือไว้พี่น้อง เมือขังไว้ มันคายมันขี้มันออกเลยกะ ไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อต่อไปหั่นแหละพี่น้อง ไปจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน ได้หรือบ่ได้ก็เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง <laughs> โดยพี่น้อง ถ้าเป็นช่วงยามฝนก็มีแต่น้ำ มีแต่ป่าผักขะแยงแถวนี้ ตกมาฤดูแล้งก็เบิดแล้ว เปลี่ยนเติดๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งน้องไผ่กับน้องชายพวกเขาอยู่ลุ่มพวก เพิ่นก็ถือกระปุกถือหยังไป มันถือไม้ลงมางัดไว้ ถือเสียมพี่น้อง มางัดลองเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าบ่ทันมีไผมางัด มันยังบ่ทันแห้งคักปานใด แต่ก็สิมาลองเบิ่ง ได้หรือบ่ได้ก็ไปชมบรรยากาศนำกันกับน้องไผ่กับน้องชายแน่บ่าว ไอ้เทวแน่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง กำลังพากันง่ายเขียดอยู่พี่น้องเอ้ย เทิงกะปูเทิงเขียด แลงแล้วพี่น้อง ค่ำเลย พากันลงมาก็ 5 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ผักขี้เหล็กแล้วก็มาหากะปูหาหอยไปอ่อมใส่ หาเขียดไปอ่อมใส่กันรวมมิตรเลยพี่น้อง
มาลัดเขียดพี่น้อง ลัดเขียด
แก้เสื้อใส่ผู้ใด
<laughs> แก้เสื้อแขนยาวใส่
ใช่บ่
เห็นอยู่บ่
ตัวนี้เหิบ เหิบอันน้อยเนาะ
ให้กันตัวนี้นี่ ลัดกันเด้อ หาเขียดเบิ่ง
นี่นี่
นี่อยู่บ่ ตัวมาแล้วพี่น้อง
เขียดนา
มันสิลี่อยู่ข้างๆ
มันหมักอยู่แบบนี้เนาะ
นี่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันมีไผมางัดเนาะ
ยังแบบอันนั้นอยู่ น้ำกำลังเริ่มแห้งเด้
เขียดมี
ตัวพี่น้องเอ้ย หาเขียด
เบิ่งกันนะเด้ มันสิมีอยู่
งัดไปเรื่อย เอาเขียดขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวๆ โอ้ ตัวบักใหญ่เนี่ย
ผมย่านเอาตีนนะ เอาลงแล้ว ลงแล้ว นี่
ว้าว
เอาใส่ดิ
ผู้ถังผู้แถวไปเอาถังไปผู้
บ่ออกบ่ฮะ
บ่ได้
เอาคู่มาไป
เอาคู่นะแม่
เดี๋ยวไปเอาคู่มาไป
ถังผู้ไป
ง่ายถ้ามันขึ้นมันออกก็แหละ
คอยย่างมา
โอ้ เขียดใหญ่ เขียดใหญ่ เขียดหมูใหญ่
ใส่ ใส่ ใส่
หยุดเข้าไปนี่ แนมนะ นะ ตรงไหนนี่ เด้เขียดลงใหญ่นี่ เดี๋ยวพี่
มาพี่ พี่ นี่นะ นี่ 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 ไป มันสอดไปแล้ว มันสอดไปแล้วฮะ สอดไป
ว้าว
โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันแม่นมันมีสองตัวบ่
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ สามสี่ตัว ลัดคนละตัว เอาตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่
ตัวนั้นเลยลูก เอาไปให้น้าบ่าวผู้ ให้น้าบ่าวผู้ไป
ห้าตัว บ่อนเดียว
ผักอีหลี
บ่ สุดยอด
ห้าตัว เอ้ย คือข้ามไว้ใช่ไหม
มาลัด มาลัดเขียดใหญ่ตัวนี้นะ
มึงเด้อ
ตั้งไว้ลูก ตั้งไว้
เอาใส่ก่อน
นี่มันไปไกลคู่
นี่อยู่ในนี่ อ๋อ คือตัวใหญ่แท้ตัวนี้
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้เราจะเจื้อ
มาพี่เลย ใช่ใช่
ไงมา
มันสิง่ายเด้อ
เออ ง่ายขึ้นอยู่บ่เลย
ขึ้น
มันขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่
พี่นี่นี่
จับมา จับมา จับตัวใหญ่ จับมา
จับดอก
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ยามหลุด ป้า เต็มปิ้งตัวนี้
ป้า
ตัวบักใหญ่
มา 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 มา
นะ
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย กระถืกบ่อนนาสี่โต ห้าโต
ห้าโตบ่อนเดียว มันต้องอยู่นำกันนั่นแหละ
หนึ่ง
แล้วก็
สอง
โอ้ย
อ้าว บ่มีตัวนี้
เบิ่งดู ง่ายเบิ่งดู
ใกล้กันนี่แหละ
มีได้แล้ว ก็หม่องเดียวสองสามโตพุ่นเนาะ
ห้าโตกี่นี่
แม่นบ่
นี่นะ งัดไปเรื่อย
บ่มี
จะมีเป็นบอน
คักเนาะ
<laughs> บัดพ่อกับบอนเดียว จุ่ม
ตกเลยลงลงลง ไปง่อยนะคือมันง่อยเงินไม้อันที่ตกฮะ
งัดไปเรื่อย
ตัวพี่น้อง
บ่ได้มันแน่นมันก็เห็นเนาะ
กำลังพากันงัดเขียดยำแรงๆ
พูดไม่ได้งัดนะพูดละเคิมใหญ่ดี
โอ้อยู่นี่นะมีทั้งเขียดนี่ทั้งกระปูพี่น้องเลย
รวม
โอ้ได้ลายเติบเลยได้พี่น้องป้าข้าวเดียวนึงได้นี่ เขาได้
เคิมนี่ก่อนบัดหนึ่ง
มองตัวนั้น
ของจุเพิ่นใส่กระปุกนะผู้พี่น้องผู้ อยู่กระปุกผู้
บอกแล้วว่าเขียดได้เนาะ
กระปูก็มีเนาะพอดีเลยเอาหอมใส่กัน
ออมใส่ผักขี้เล็กผักขี้เล็กแกเก็บเลย เบิ่งมาคาตั้งกล้องก่อน
หอมเป็นใบเลย
<laughs> นี่พี่ก็มีได้เขียดนะพี่น้อง หากันลงมาพี่น้องเลยวัง5 โมงแล้วลงมาก็ได้
ใช่
อ่านได้อีกแล้ว
เห็นอีกแล้วบ่เห็นอีกแล้ว
ได้ละ
ได้อีกแล้
กำลังว่าบ่มี
ว
มีตัวนี้
ว่าบ่มีเพิ่นมีเสย
เบิ่งเร็วยังเอาดู
หมอก่อนเฮลหลัดช่วยกันฮะ
เขียดเด้อ
เด้อมึงเด้อทาเบิ่งเด้อเขียดเด้อ
บีก็จักสิแป้งได้บีก็ได้
อย่ามาอย่ามาใกล้เลย
เธอบ่ใหญ่ทางนี้นะ
บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ที่เคยเป็นใหญ่พี่ นี่ตัวนี้มึงรุ่น
อย่าไปเบิ่งไม้เทวนะเบิ่งอย่ามาพี่บัดนี้พี่น้อง หลัดช่วยกัน ทีมฮอดเสียมคุดกระปูก็ได้
ลองขับมือเด้อ
เอาเขียดน้อย
เอานะแม่เขียนน้อยก็ได้
ไปไหมหาบ่เห็นล่ะ
หน่อยแห้งเลย
น้อยก็เอานะ
หน่อยจะแนว
น้อยจะแน่บ่เห็นบ่
เขียนน้อยได้มือนี่
โอ้ยเนาะอันเห็นเขียนใหญ่นี่ใครเห็นได้ เฮ้ยไปใหญ่ แทนไปออกลูกก่อน
ไงทางนั้น
บัวนั่นคืออันนั้นคือนี่โอ้
ว่านี่มาเขาว่าเฮาง่ายไล่ๆนี่เวลาเฮามากัดกลางคืนนั่นก็คักเลย
หาง่ายอ้าบัดนี่
ไม่ขึ้นบ่
แม่น มันก็สิมีวางลี่นั่นแหละ
ห้อยเก่าอยู่แล้ว
แต่ว่ายังบ่มีผู้ง่ายมันยังบ่ทันแห้งคักพี่น้องแต่ว่าได้อยู่ พอกิน เมื่อคืนนี่ก็มาก้านเลยปลาแลมยังบ่ได้มาจากเถื่อก็เลยว่าพามาเลย ง่ายได้อยู่ ตั้งแต่ช่วงงมปลาเนาะ
ตั้งแต่ช่วงนั้นข่อยก็บ่ได้มาเลย
งมปลาขอบ่
อีกกันไหม
อู้นี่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 เฮ้ยมาอีกแล้วเด้ ได้บ่
มาอีกแล้วพี่น้อง อยู่เพิ่นเฮงหลายเพิ่นงัดโบงัดโบได้คือเพิ่น
เพิ่นบ่เห็นเขียนเพิ่นก็แล่นไป
บ่เห็นเขียดแล้วก็ไปเลยอยากไปหาครัวหอยแล้ว
แล้ว
เห็นเขาได้เขียดกลับมาอีก
มีตัวนี้
มันอยู่บ่
จะ คือบ่เห็นจะหาโตนี่เนาะ
เคยได้หาตัวนี้ได้หาตัว
ถูกนะบ่ได้ เห็นหาตัวผัดขุบน้ำก็บ่ทันหมัน
มีแต่ไฟลุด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 เลย เติบใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
เที่ยวก็มีแต่ว่ามานอยู่เลย
ตัวใหญ่ปานใดตัว
มันรู้จักว่ามันมา
จักฮู้ได้ในว่ามาน
จักเข้าประมาณอีก อันแม่อันแม่
โอ้ นี่นี่นี่โอ้หนังอยู่ที่สื่อประมาณเนาะ
ห่าน แนมแนมแนม
ค่อยก็ได้คือกัน
โอ้
นาน
หน่อยเนาะ
เอาเลย
แนม
มันคือได้ตัวน้อย่แท้
นี ใหญ่เถอะได้
ฮะหาเกือบใหญ่ๆดู
พอปิ้งเลยเด้ ไงไปไงมากัน ปิ้งป่นพี่น้องก็แซ่บได้
ต้องเกือบใหญ่ๆได้
ปิ้งแห้งเนาะเลยกระป่นแซ่บได้
อ่ะงัดเบิ่งดู
เมื่อคืนนี้ก็มาก้านได้อยู่พี่น้องก็เลยว่าพาเพิ่นมาบัดนี้ ยังบ่ทันเห็น
คือว่าเขียด
ที่ดิน
แม่นบ่อ้าวหนึ่งสองครับ
อันนี้ ครับใหญ่
เห็นบ่
ขาครับ
เอา ไง
คือว่าเขาไว้ในหันคือว่ามีเขียดเข้าไป
จะปิดปูนบ่
นั่นน่ะคือว่าดูดติกติกติกตักไป
ง่ายออกแล้วไหม
ง่ายไปเลยบ่ ใครบ่
มี มีแต่กระปูน้อย
ได้กับผู้น้อย
ปูน้อยโพด
หนังบ่แม่น
นี่ต้องเบิ่งแบบนี้เอานะแม่เอาแม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่าได้ต้องเบิ่งแบบนี้
มันอยู่ในขอบมันเนาะ
นี่ติดซ่อนเนี่ย นะได้หลายละ ไปเรื่อยๆ
มันสิไป เบิ่งตัวนี้เด้อ ค่ะเด้อ
โอ้โห เรื่องใหญ่แท้
เบิ่ง
เดี๋ยว ยังไงจริง
บ่เห็น
มันเขิบเปียกโพดนี่นะ
มันลงยากมันอยู่ยากเนาะ
ง่ายเลยก็จับดินมาดิ มันนุ่มเนาะ
เบิ่ง
โอ้โหเดียว
กระเทินง่ายแล้วก็ง่ายมึงดู
หืม
เขิบแบบใหญ่ๆเหลี่ยมๆนี่
<laughs>
แหลมพ้น
เออ
แค่
เออรถเขียด
เอิ้นเบิดน้ำแต่แท้เอิ้นก็ได้
เอาอันเอากินปั้นเห็ดตัวนอนดูก่อน
ม่วนเนาะ
เอ้าเช็ด
อุ้ยได้อีกแล้วพี่น้อง
บัดนี้คนงัดเอง
ง่ายขึ้นมากก็เห็นโลดเนาะ มานแท้เด้
ไวๆทันใจเอ้า
นาทีไข่บอก
ฮะ
ไป
ไข่ไม่ใช่
ไข่อยู่ในมือเด็ก
มาลัดมาลัดมาลัด
นี่พอบ้าน
ไปลัดนะไหมเที่ยวลัดนะไหมเที่ยวมันก็ว่ามานเพิ่นก็ว่า
เที่ยวมานานแล้ว
มานั่งบลัดน้ำโมเอามาดู
ต้องออกต้นมันจะ
ลองเบิ่งดูเขือบใหญ่ฮะ
ไม่ใช่
เขียด
ปอกระปูใหญ่
เอาแล้วพี่กระปูใหญ่
ปอตัว
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่แค่นี้นะ
ว้า
ปอสามตัวสี่ตัวทำจนเจ้าคุดอ่ะ
ใหญ่เลย พอแห้ง
เด้ทางหันที่ไม่ใช่
ไป ผักนี้
ให้มันเขียดเด้อ
เขียดบ่มีเด้บ่มีกับบ่เป็นหยังใส่กระปู
ได้กระปูก็เอานะ
บ่คิดวาง
แม่น
ถ้าเป็นมาเซเว่นก็แห้งสิได้หลาย
ค่ำเลยพี่น้อง
เอ้ายังกระปูน้อย
ปูน้อยน้อย
คิดว่ามาหาเนี่ยเมื่อกินแรงกับพี่น้องว่าได้ผักขี้เหล็กก็เอามื้อนี้ออกมาคุมตาฐานมาหา บ่ได้ไปหายานางมื้อนี้ก็เลยมาหาของกินอยู่พี่
งดเนาะมื้อนี้เนาะงดเก็บยานา
หดเก็บยานางก่อน
เด้นี่ ได้อันแม่ปิ้งหนึ่งแล้วพอแล้ว
เนาะได้ปิ้งหนึ่งเลย
ง่ายให้ปลาแหลมพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็มาก้านแล้วพอดีมาตื่มกัน พอได้ปิ้ง ตัวนี้เนี่ย
อ่ะพี่น้องง่ายเขียดโต เราเก่งมันผู้ง่ายพี่น้อง เอามาหาคุก
ลองเบิ่งลองเบิ่ง ไปเรื่อย
เอานี่เอามือเลยเลยค่ะแต่เก่า
เด้อ
ทากุทากุ ต้องได้ใส่หิ้งงัดพี่น้องเพราะมันหักกระหิ้ง
โอ้
เขียนบ่
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้เอาได้ไหมเอาได้เอาได้ โอ้ ได้ไหม
เอาสิว่าเขาโดดกินอย่างคือกบนี่แหละ โอ้ตัวบักใหญ่เลย
ตอนพี่กายนี่ได้ไปทางเงินไม่จ่อยก็หาเกียรติกระเต้นเท่านั้นแหละพี่กายขุบเขียด
ถ้าทำบ่ไรคือบ่เห็นคือกบมันบ่ทันเนาะ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตามที่ปิ้งแล้วบัดนี้ป่น
เที่ยวได้กินปิ้งเขียดแล้ว
ปิ้งแล้วก็ป่นพี่น้องมันจังได้กินหลาย ถ้ากินเป็นโตหัวอิ่ม
นะ
เบิ่งตัวนี้
นี่แหละ
ร้อย เอาไปประมาณคือเขา
มันคิดเห็นว่ามันสิมีนะ
ง่ายกินว่าเลยเสียบขุบหรือเปล่า
หางไม่หมานเลยเทวเอ้ยหางไม่หมานเลย คนน่ะคือเห็นจ้าคนน่ะคือเห็นแต่กี้คนน่ะอยากไปตึกสะดุ้งเห็นเขาไปจักบ่อนไปตึก
คิดว่ามันมีนะ
อยากไปแต่ตึกสะดุ้ง
แค่นี้ก็มีได้ถ้าว่ามีบอลมันไปตึกเขานะ
มันก็บ่ได้มันไกลเนาะ
บ่ฮู้วาง
เบิ่งคอยจะไปหาบ่อนก็คือจังชวนที่จะไปนำลัง
จังคักเนาะ โอ้คักอะไรเบิดแบบนี้เนาะ เป็นตามีเนาะ
โอ้ยแก่บาง
ปิ้งกินกับตำมักถั่ว
คักเลย
วางนี่บ่
ปิ้งเขียดกินกับตำมักถั่วโอ้ยโคตรแซ่บเลยเฮ้ย
ไข่
อ๋อ
เอาได้ปั่นให้เพิ่นนะโอ้โหปลาแหลม
ได้หลายเลยเนาะ
หลายตัวใหญ่เด้มันตัวใหญ่
เสียที่แต่ลงมาขำโพด
มาขำโพดเลย
ดีไข่
ฮะ ไข่บ่ มันปั่นตาโพดหาย
ค่ำแล้วก็ โอ้พี่น้อง ยังพากันขุดเขียดจักหน่อยก็สิพากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตารถกับบ่หงแน่โอ้ บรรยากาศ มื้ออื่นพี่น้องคันว่า บ่ได้ไปก็มาหาขุดเขียดบ่ได้ไปใส่แค่มื้ออื่นสิได้ไปหายานางอยู่มื้ออื่นนี่
หาเครื่องใหม่เครื่องใหม่
<laughs> หายานางน้ำเนบางมื้อพี่น้องเอ้ย หาเงินได้50 60ก็ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเฮาก็ไปบ่ได้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ไป ตอนสายเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแล้ว8 โมง 9 โมงแล้วพี่น้องก็ พากันเข้าป่ายานาง ออกมาก็11 12 โมงเพื่อห่อยานางก็2 โมง 3 โมงแล้วก็ ไปเฮ็ดแนวใหม่ต่อพี่น้องเอ้ย
กำลังที่จับผูก
<laughs> อาจับทำไม
เอาละที่จับไปเลย จับเอาเลยเห็นไหม
ก็เลยว่าหายานางบางมือกับพี่น้องพอได้เงิน
กระปูนี่ให้เจ้าเด้อ
ซื้อปูเอาซื้อกระปูอ่ะค่ะ
บ่กระปูเอาโลด
จะว่ากระปูเขาก็ว่าพอได้เงินซื้อกระปู <laughs> พอได้เงินซื้อ
มันจังตื่มกัน แนวกันหลายเติบบัด
ของอยู่ของกินน้ำเนมือเฮาบ่ได้หานะพี่น้องไปหายานางก็ได้พี่น้องเอ้ย เท้าคลองใส่เงินแต่ทางเดียวกับบ่กุ้มนะพี่น้อง
ไข่
ต้องหาเอาขวัดเขี่ยหานี่แหละพี่น้องได้หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้ ค่ะผู้ซื้อข้าวก็ได้ยีดอกมือละ2-3 โลเนาะพี่น้องก็พอได้กินไปเลยเด้พี่น้อง ถ้าบ่ได้ซื้อข้าวสำหรับน้อยก็บ่ได้ซื้อเนาะเอามาแต่บ้านแน่ แล้วก็หาแต่ซื้อพริกเกลือแป้งนัวซื้ออยู่ซื้อกินเที่ยวเวียกว่านกันเมืองไปให้แหละพี่น้อง ก็ดีกว่าบ่หาพี่น้องเอ้ย พอได้ตื่มได้แถมกันพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โอ้เสียไปปอตัวไปแล้ว
มันช่องโตบ่
สามตัว
ผู้ว่างข้างหน้าหนนะ
ใช่
เบิ่งอย่าพาตั้งกล้องไว้ก่อน
มาลัดมาลัดนี่มันดูนี่นี่ยังอยู่นี่
พี่นะพี่เห็นอยู่
เอาคูมาคูมา
เอามาพี่
ไม่ใช่
นี่นะว่างแถวนี้ได้
มันเต้นไปอีกบ่
คือว่ามันมีว่างแถวนี้ตัวหนึ่ง
มันเต้นไปบ่ ยินมาลัดในหลุมนี่ มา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  ลองแนมเด้อ
ได้สิเห็นหุ่งคือ
แนมเด้อ
มืดแท้
ไปบ่ได้เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม เตรียม อันนี้นี่นี่นี่แน่น ในคนละโตเอา
พออยู่วางเดียว
คือว่าตัวหนึ่งไปแล้วจักสิว่าวางใด
ไปจะไปทางเจ้าคนใด
จักว่าง
ไปรีหาอีกกล้อง เอาหน่อยว่าสามสี่โตเอาหน่อยทำได้เลยไปไหนตัว
อันนี้ มันขาวนี่ มันขาวนี่นะ
เอา อันนี้นี่ แนมบุพิษค่ะอีหลี
เนื้อนี่เนื้อนี่
ดังนั้นแหละเขียนมู่นะ เรียกได้ไหม
อันนี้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 
โอ้ยหมานหมาน
อันนี้ใช่โลดฮะ
มองบ่ เก็บบ่ โอ้โอ้เอาหน่อยแม่
เบิ่งตัวนี้ดิ
โอเคทั้งสามคน
ตัวนี้ดู ตัวนี้ดิ
เอาอันนี้ก่อน
ผักอันนี้
เป็นเธอโตอยู่หวังเดียวเนาะ
ทำแล้วพี่น้องทำแล้ว
ยำแนมเด้อกระดาษมี
มันกำลังหยัง
มันแห้งมืดบ่เห็นหุ่งเนาะ
มาบ่ได้
ตัวนี้เงียบนะตัวนี้
กอบดูกวาดดูค่ะ
มันมาอยู่น้ำกันอยู่แล้ว กิน
ปิดหูไปนะ
แม่น
เดินมาทางนี้
ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่มันอยู่ในนี่ เด้อ งัดเอาก่อน
อ่ะลัดลัดลัด อ่ะหลายคนได้จังได้นะ นี่นะนี่ มั่วๆเลยนะนี่
นี่
เอ๊ะ
นี
เขิบ่งามๆง่ายไปเลย เขิบงามดี
บ่ได้ มันยัง
ไม่ปะ
มันแห้งมันบ่นั่น
ต้องเอาอันใหม่งัด
ไปเรื่อยๆจนอ้อมพุ่นละ
ผักเนาะ
เจ็บอะไรก็บ่จะมี
งัดมาก็มัวแล้ว
เจ็บบ่วะ เนี่ยมึงเด้อ
จะ ไม่ เงียบเลยตัวนี้
นะ
ตัวนี้เลย
เอางอมันออกเลยเจ็บก็ช่างมัน อยู่ใกล้กันเลยเด้ หัวตีงจ้า เจ็บพอเนาะมาตัวนั้นดิ มาดูลูกแนม ลองดูนี่
เห็นยังเฮล เห็นยัง
ไข่ปั้นหุบไข่ ทำแล้วบานนี้
เอาเลยเอาเลยน้ำพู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 
เยี่ยมมาคืออะไร
เจนั่นแหละเจนั่นแหละ นั่นแหละเห็นบ่ เขาเจ๊ เห็นบ่ เอาพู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 
ใช่ปะ
พู
โอ้ยมันตัวน้อยมันบ่เห็น
เขียดขาข้ามได้
ลงนี่
นี่หลัดดู
มันบ่เห็นหุ่งเลย
เขียดขาข้ามมันไก่ได้
เนี่ย เอา
ง่ายอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยเป็นไง
บ่ได้
ลงซะ
เขียดขาข้ามเห็นบ่ นี่ละ มันไก่เขียดขาข้ามนะ
เลี้ยง
เขียดขาข้ามเต้นบาทหนึ่งสองว่า
ลงเลิกเลยตัวน้อยว้าว ป้าตัวกล้องก็ มืดลงคืออยู่ โอ้พี่น้องขุดเขียดก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บอกกินแล้ว
ได้พอกินแรงเลย ได้พอกินแรงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หากันลงมาพี่น้องเอ้ย เด้เขียดก็ได้ ทั้งเขียดทั้งกระปูปนกันมันในเขียดนี่ เขียดในกระปูนี่ ปนกันพี่น้อง ยังพากันงัดเต็กอยู่ โดยพี่น้องคำเลย ก็ได้ สิได้เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตารถกับบ่หุ่ง สิได้เมื่อก่อนบัดนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาให้กำลังใจ หาอยู่หากินกับน้องมื้อนี้พี่น้องน้องไผ่น้องทรายกับไม้เทว ลงมาหาอยู่หากินกับพอได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ซ้ำพอได้อยู่ได้กินนี่แหละพี่น้องบ่ถึงขั้นว่าสิได้ลวงได้หลายจนหาบจนคอนดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ได้เลยซ้ำนี้ เพราะว่ายามนี้มันหากินยากพี่น้อง ยามแรงนี่ก็พอได้งัดเขียดนี่ฮะก็งัดมาบ่ได้หลายบ่ได้นี่พี่น้องไม่แต่แถวนี้นี่ เรื่องงัดเป็นแผ่นเป็นหยังไปซื่อๆพอได้อยู่ได้กินอยู่ก็สิพากันกลับก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พี่ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ำมืดเลยมื้อเฮือนมื้อชาติก่อนบัดนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง